ไอเราเนี่ยก็เคยคิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Synchron มีแค่ในภาค 5D แล้วก็ยูเซเป็นคนใช้เป็นหลักหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงแล้วมันมีเยอะกว่านั้นนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ก็เป็น part หนึ่งของมอนสเตอร์ติดชื่อ Synchron นะครับ Synchron นะครับไม่ใช่ Synchro นะ ซึ่งไอ้คำว่า Synchron เนี่ยมันก็เป็นมอนสเตอร์ที่สื่อไปถึงการอัญเชิญ Synchro ได้นั่นแหละครับ เพราะว่าพวกมันก็ล้วนจะเป็นมอนสเตอร์ tuner กันทั้งนั้นเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครเคยดูยูกิโอภาค 5D นะครับแน่นอนว่าภาค 5D มันเป็นภาคเริ่มต้นของการที่ว่าเราได้เห็นอนิเมะมีการพูดถึงการอัญเชิญ Synchro เนาะซึ่งการอัญเชิญ Synchro นะครับก็ต้องมีมอนสเตอร์ tuner แล้วทีนี้เราจะได้เห็นว่ายูเซเขาก็จะมีการใช้มอนสเตอร์แบบ Synchron หลาย ๆ ตัวให้เราได้เห็นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Junk Synchron Turbo Synchron อะไรแบบนี้เลย ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยภาพจำไปอยู่ที่ว่าตัวยูเซเป็นคนใช้เป็นหลักแล้ว ทีนี้มันมีแค่เรื่องราวของในภาค GX หรือเปล่า แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ครับผมมีมอนสเตอร์ Synchron ที่เป็นเผ่าไซเบิร์สด้วย นั่นหมายความว่ามาในของภาคเรนอะไรพวกนี้ หรือกระทั่งว่ามีตัวเอนเตอร์เมดด้วย ซึ่งเอนเตอร์เมดอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นมอนสเตอร์เพนดูลัมซึ่งเพนดูลัมก็มาในภาค Arc 5 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมอนสเตอร์ Synchron ถือว่ามีความกว้างในแง่ของความเป็นแบบมอนสเตอร์ tuner ที่เอาไปใช้อัญเชิญมอนสเตอร์ Synchro ต่างๆนานาได้ ซึ่งมอนสเตอร์ Synchro ที่อัญเชิญจากพวกตัว Synchron เหล่านี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีความหลากหลายเป็นแน่แท้ แต่ว่าเราจะพูดถึงแค่มอนสเตอร์ Synchron เท่านั้น และด้วยจำนวนที่ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะขอแบ่งเป็น2 part เนาะ part ที่1เนี่ยเอาเลเวล1กับเลเวล2นะครับ part ที่ 2 ก็เอาอีเลเวลที่เหลือเนี่ยมาพูดคุยให้ฟังกันเนาะซึ่งแค่ part นี้นะครับเลเวล1กับเลเวล2ก็ปาเข้าไปแล้ว 16 ตัวด้วยกันเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าพวกมอนสเตอร์ tuner ที่ติดชื่อ Synchron เหล่านี้นะครับเหมือนมันปูมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อนข้างคาดหวังได้ว่าเอฟเฟกของพวกมันก็จะมีเรื่องของการนำไปสู่การอัญเชิญ Synchro ที่ง่ายยิ่งขึ้น อันนี้เป็นแค่ความคาดหวังนะจากที่ผมดูภาค 5D มาก็จะ feeling ประมาณนั้นครับแต่ว่าการ์ด16 ใบในคลิปนี้ก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันได้ทีละใบเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมตัวแรกของคลิปนี้ Unknown Synchron ครับ Unknown Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล1พลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับโดยที่ว่าตัวของ Unknown Synchron จะมีอยู่1เอฟเฟกต์ถ้วนเลยครับผมเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถใช้งานได้ 1 ครั้งต่อการ duel เท่านั้นนะครับเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษนะคือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่บน field แล้วทีนี้เราไม่มีมอนสเตอร์อยู่บน field เลยเราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้การที่เขาบอกว่าใช้ได้ 1 ครั้งต่อการ duel นั่นหมายความว่าถ้าเราใส่การ์ดใบนี้ลงไปใน deck 3ใบการอัญเชิญแบบพิเศษนี้ก็ทำได้เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะจ๊ะตัวเธอการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Wallet Synchron ครับ Wallet Synchron Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวล1พลังโจมตีป้องกันสูงนะครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือว่าถ้าเราสามารถอัญเชิญมันลงไปแบบปกติได้ปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรธาตุมืด1ตัวที่มีเลเวล5ขึ้นไปจากสุสานของเรานะเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญลงมาตั้งป้องกันบน field แบบพิเศษได้เลยครับผมแม่เจ้าอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวล5ขึ้นไปนะครับเป็นเอฟเฟกที่น่ารักกันเลยทีเดียวเชียวเพียงแต่ว่ามอนสเตอร์ตัวที่เราอัญเชิญแบบพิเศษมานั้นนะครับเอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลและก็ถูกทำลายในตอน end phase ด้วยนะครับอ่ะก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ผมมองว่าเท่าเทียมกันดีนะแน่นอนว่าการทำแบบนี้มันก็เพื่อว่าให้ไอ Violet Synchron ตัวนี้ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่อัญเชิญมาโดยเร็วนะครับไม่งั้นมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะบึ้มไปตอนจบ turn อยู่ดีเนาะซึ่งก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันใช้งานเอฟเฟกในการอัญเชิญมอนสเตอร์ขึ้นมาปุ๊บ turn นั้นนะครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นธาตุมืดเท่านั้นนะตัวต่อมานะครับผมตัวนี้คือ Cyberse Synchron ครับ Cyberse Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่า Cyberse เลเวล1พลังโจมตีป้องกัน 100 การ์ดใบนี้มี2เอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลย turn ละครั้ง เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราที่มีเลเวลตั้งแต่ 4 ลงไปนะครับผมเลือก 1 ตัวนั้น หลังจากนั้นเลเวลของการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกไปจนกว่าจะจบ turn ครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพวก tuner อยู่แล้วเนาะที่ว่ามีการปรับเปลี่ยนเลเวลเพื่อทำให้การอัญเชิญ synchro นั้นมัน smooth ขึ้นได้นั่นเองครับทีนี้เอฟเฟกที่2แล้วครับผมเอฟเฟกที่ 2 ของ Cyber Synchron นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกนั้นก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่อยู่ Extra Monster Zone ของเราถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดหรือจะถูกทำลายจากการต่อสู้ เราสามารถ remove การ์ดใบนี้จากสุสานแทนการทำลายนั้นได้ครับผมและมอนสเตอร์ตัวต่อมา Jet Synchron ครับ Jet Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุไฟเผ่าเครื่องจักรเลเวล1พลังโจมตี 500 ป้องกัน0การ์ดใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกนะครับผมแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบ synchron แล้วก็ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์1ตัวติดชื่อ Junk จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ และเอฟเฟกที่ 2 ของมันถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับเราสามารถส่งการ์ดจากบนมือ1ใบไปสุสานแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้ และทีนี้การ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาในเอฟเฟกนี้ถ้ามันจะต้องออกจาก field ไปให้รีมูฟออกนอกเกมทันทีนะตามมาด้วยตัวต่อมา Turbo Synchron ครับ Turbo Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุลมเผ่าเครื่องจักรเลเวล1พลังโจมตี 100 ป้องกัน 500 การ์ดใบนี้ก็จะมี2เอฟเฟกนะครับผมแหมอันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นการ์ดที่ตัวยูเซเคยใช้ให้เราเห็นกันในภาค 5D เนาะโดยที่ว่าเอฟเฟกมี 2 อย่างดังนี้เอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการประกาศโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่อยู่ในสภาพตั้งโจมตีมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่ตัวนั้นนะครับจะต้องถูกเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกัน ส่วนเอฟเฟกที่2นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการโจมตีเกิดขึ้น แล้วทีนี้มันจะเกิดความเสียหายกับเราใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเอามอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีเท่ากับหรือต่ำกว่าค่าความเสียหายจากการต่อสู้นั้นที่เราได้รับเนี่ยหนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจากสุสานได้นะครับซึ่งเอฟเฟกต์แรกมันส่งเสริมอยู่แล้วเนาะกับการที่ว่าเราจะต้องโจมตีให้ฝ่ายหนึ่งตั้งป้องกันเสร็จแล้ว พลังโจมตีไอเนี่ย100 ไม่น่าจะสังหารมอนสเตอร์ได้ง่ายขนาดนั้นอยู่แล้วนะซึ่งถ้าเราโจมตีแล้วอีกฝ่ายหนึ่งถูกเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกันแล้วพลังตั้งป้องกันอีกฝ่ายหนึ่งมัน 2,000 อย่างเงี้ยเราก็จะได้รับความเสียหาย 1,900 จังหวะนั้นแหละครับผมใช้เอฟเฟกต์ที่ 2 ให้คุ้มค่าเลยนะคืออัญเชิญมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีเท่ากับหรือน้อยกว่าพลัง 1,900 นั้นลงมาได้นั่นเองครับรูปธรรมก็จะประมาณนี้เนาะตามมาด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Change Synchron ครับ Change Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล 1 พลังโจมตีป้องกัน0การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าถ้าตัวของมันถูกส่งลงไปสุสานด้วยการใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนสเตอร์ synchro ลงมานะครับเราจะสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้1ใบหลังจากนั้นเปลี่ยนสภาพรุกรับของมอนสเตอร์ตัวนั้นไปครับมอนสเตอร์ตัวต่อมาโมโนซิงโครนครับโมโนซิงโครนเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล 1 พลังโจมตีป้องกัน0การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะใช้มันเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro วัตถุดิบที่จะใช้อัญเชิญ synchro ร่วมกับเจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้จะต้องเป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรหรือไม่ก็เผ่านักรบเท่านั้นและต้องมีเลเวลตั้งแต่ 4 หรือต่ำกว่าด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้ววัตถุดิบ synchro ที่จะมาทำการ tuning กับเจ้าโมโนซิงโครนตัวนี้เลเวลของมอนสเตอร์เหล่านั้นก็จะกลายเป็น 1 ด้วยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอัญเชิญมอนสเตอร์ชั้นสูงหน่อยก็ต้องใช้มอนสเตอร์จำนวนสูงหน่อยก็ประมาณนั้นเลยนะการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Assault Synchro เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล 2 พลังโจมตี 700 ป้องกัน 0 การ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยใช้งานได้ตอน Main Phase ของเรานะครับนั่นก็คืออัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษหลังจากนั้นปุ๊บเราจะได้รับความเสียหาย 700 point ครับพออัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน Monster Zone เป็นที่เรียบร้อยแล้วตราบใดที่มันยังหงายหน้าอยู่บน Monster Zone เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็น synchro เท่านั้นนะตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาเลยครับผมเอฟเฟกต์ที่ 2 คือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ synchro เผ่ามังกรที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา มันถูก release หรือถูก remove ออกจากเกมไปนะครับผมเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกม แล้วทีนี้เอาไอ้มอนสเตอร์ตัวนั้นน่ะที่ถูก release หรือที่ถูกเอาออกจากเกมนะครับผมอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Entermate Odd Eye Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner และ Pendulum ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล 2 พลังโจมตี 200 ป้องกัน 600 นะครับซึ่งด้วยความเป็นมอนสเตอร์ Pendulum นะครับผม Pendulum Scale ของเจ้านี่อยู่ที่ 6 นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ Pendulum ของมันก็คือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Entermate หรือมอนสเตอร์ Odd Eye บน field ของเราได้ 1 ตัวนะครับซึ่งพอเลือกเสร็จแล้วมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นจะกลายเป็นมอนสเตอร์ tuner และก็จะกลายเป็นมอนสเตอร์เลเวล 1 ด้วยครับและตามมาด้วยเอฟเฟกต์ในฐานะมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ของเจ้านี่นะครับอย่างแรกที่เขาเขียนเลยนะก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่มันถูกอัญเชิญแบบพิเศษมาจาก Extra Deck ถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro เมื่อไหร่มันจะต้องถูก remove ออกจากเกมและเอฟเฟกต์หลักของมันนะครับผมมีอยู่ 2 อย่างเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Entermate หรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Odd Eyes 1 ตัวนะครับ เลือกจากในสุสานของเราและเป็นตัวที่มีเลเวล 3 หรือต่ำกว่านะ เอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยที่เอฟเฟกของมอนสเตอร์ตัวที่เราอัญเชิญมานั้นก็จะไร้ผลด้วย ตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 turn ละครั้ง เราสามารถเลือกการ์ดที่อยู่ Pendulum Zone ของเราได้ 1 ใบนะครับทำให้เอฟเฟกของการ์ดใบนั้นไร้ผล แล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนั้นลงไปบน field แบบพิเศษ โดยการ์ดที่เราเลือกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับจะถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Synchro พร้อมกับการ์ดใบนี้ แล้วอัญเชิญมอนสเตอร์ Synchro ลงมาบน field ได้ 1 ตัวครับผมโอ้โหเป็นขั้นเป็นตอนมากสำหรับการอัญเชิญ Synchro ด้วยเจ้า Odd Eye Synchron ตัวนี้นะ การ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Satellite Synchron ครับ Satellite Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล 2 พลังโจมตี 700 ป้องกัน 100 การ์ดใบนี้มีอยู่ 2 เอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจากสุสานลงไปบน field ของเราเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ด้วยครับซึ่งเขาไม่ได้บอกด้วยนะว่าเป็นการอัญเชิญแบบพิเศษจากสุสานของเราในกรณีไหนอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้เอฟเฟกต์ของเจ้าพวกมอนสเตอร์ทั้งหลายแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจากสุสานได้การ์ดใบนี้อยู่บนมือก็อัญเชิญลงไปได้ด้วยเช่นกัน อย่างนี้ก็ส่งเสริมการอัญเชิญ Synchro อีกแล้วนะครับนี่และเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าบน field ของเราหรือในสุสานของเรามีมอนสเตอร์ Synchro ที่ชื่อการ์ดดั้งเดิมของมันมีติดดังนี้นะครับ Warrior Synchron แล้วก็ Stardust นะเราจะสามารถอัพเลเวลของการ์ดใบนี้ให้กลายเป็น 4 ได้นะครับซึ่งพวก Warrior เนี่ยก็จะมีหลายตัวเหมือนกันเนาะที่ว่ามันต้องใช้มอนสเตอร์เหล่า Synchron ทั้งหลายในการที่จะอัญเชิญพวกแบบมอนสเตอร์ติดชื่อ Warrior มาไม่ว่าจะเป็น Junk Warrior Nitro Warrior ที่เราคุ้นเคยกันในอนิเมะยูกิโอภาค 5D นั่นเองครับแต่ว่าการ์ดใบนี้มันก็เล่นกับพวกซีรีส์นั่นแหละมี Stardust ซะด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เลเวลของการ์ดใบนี้มันกลายเป็น 4 ได้จนจบ turn อย่างเงี้ยผมว่าก็เป็น combo ที่ค่อนข้างมีความเรียบง่ายเนาะการ์ดใบต่อมา Synchron Explorer ครับผม Synchron Explorer เป็นการ์ดมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล 2 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 700 นะครับปกติ Synchron อยู่ท้ายชื่อนะไอตัวนี้ Synchron ขึ้นชื่อมาก่อนเลยครับเอฟเฟกต์ของมันเลยก็คือว่าถ้าเราอัญเชิญแบบปกติได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Synchron 1ตัวจากสุสานของเรา แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับโดยมอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของไอตัวนี้เอฟเฟกต์ของมันก็จะถูกทำให้ไร้ผลไปนั่นเองครับข้อสังเกตที่ 1 มาแล้วนะคือไอตัวเนี้ยคำว่า Synchron อยู่หน้าชื่อนะครับมันก็จะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธรรมดานะไม่ได้เป็น tuner แต่อย่างใดและตัวต่อมาเลยครับผมตัวนี้คือ Synchron Carrier ครับ Synchron Carrier ก็เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล 2 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 1,000 เอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าตราบใดที่การ์ดใบนี้อยู่บน Monster Zone นะครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Synchron 1ตัวจากบนมือของเรา อัญเชิญลงไปบน field ของเราแบบปกติได้อีก1ทีครับผมคือแบบบวกจากการอัญเชิญปกติไป 1 ครั้งนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องทำในช่วง main phase นะครับอันนี้ก็ make sense ของมันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตามข้อสังเกตเลยครับว่า Synchron อยู่หน้าชื่อปุ๊บไอตัวนี้ก็ไม่ใช่ monster tuner แต่อย่างใดเนาะและตามมาด้วยเอฟเฟกที่2นะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บน monster zone แล้วทีนี้เนี่ยถ้ามอนสเตอร์ติดชื่อ Synchron ตัวอื่นของเราถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Synchro ให้กับมอนสเตอร์ Synchro ที่เป็นเผ่าเครื่องจักรหรือเผ่านักรบนะครับพอไอ Synchron ตัวนั้นถูกส่งลงไปสุสานปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญ Synchron Token ลงมาบน field ของเราแบบพิเศษได้1ตัวโดยไอ Synchron Token ตัวนั้นจะเป็นมอนสเตอร์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล2พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน0ครับและตามมาด้วยการ์ดใบต่อมา Nitro Synchron ครับ Nitro Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุไฟเผ่าเครื่องจักรเลเวล2พลังโจมตี 300 ป้องกัน 100 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Synchro ให้กับมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Nitro เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 1 ใบนะครับซึ่งบอกได้ก่อนเลยว่ามีแน่ๆและ Nitro Warrior 1ตัวนะครับทีนี้การ์ดใบต่อมา Necro Synchron ครับ Necro Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล2พลังโจมตี 200 ป้องกัน 400 การ์ดใบนี้ก็มีทั้งหมด3เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยก็คือว่าชื่อของการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field หรืออยู่ในสุสานนะครับชื่อของมันจะเป็น Fleur Synchron ครับผมตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งก็คือเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา 1 ตัวยกเว้นการ์ดใบนี้นะมอนสเตอร์ตัวนั้นเลเวลจะเพิ่มขึ้น2เลเวลไปจนกว่าจะจบ turn และเอฟเฟกต์ที่ 3 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเช่นกัน คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้เนี่ยถูกใช้เป็นวัตถุดิบอัญเชิญ Synchro ให้กับมอนสเตอร์ Synchro ที่เป็นธาตุลมนะครับเมื่อถูกส่งลงไปสุสานแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เลเวล1ที่เป็นเผ่าพืชจากใน deck ของเรา 1 ตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและทีนี้ตัวต่อมาก็จะเป็น Fleur Synchron นะครับผมอันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับไม่ใช่ตัวเปลี่ยนชื่อเหมือน Necro Synchron ตัวเมื่อกี้เนาะซึ่ง Fleur Synchron นะครับจะเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล2พลังโจมตี 400 ป้องกัน 200 เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้ามันถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Synchro และถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่มีเลเวล2หรือต่ำกว่าจากบนมือของเรา 1 ตัวอัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผม Formula Synchron ครับ Formula Synchron เป็นมอนสเตอร์ tuner และก็เป็นมอนสเตอร์ Synchro ด้วยนะครับธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล2พลังโจมตี 200 ป้องกัน 1,500 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวซึ่งแน่นอนวัตถุดิบมันต้องเขียนว่าตัวเดียวนะครับเพราะมันเลเวล2ก็ต้องใช้ตัวเลเวล1กับตัวเลเวล1เท่านั้นเลยเนาะเอฟเฟกของตัว Formula Synchron มีอยู่ 2 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือว่าถ้ามันถูกอัญเชิญ Synchro ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 1 ใบ ตามมาด้วยเอฟเฟกที่2นะครับใช้งานได้ตอน main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะ คือการ์ดใบนี้จะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro มอนสเตอร์บน field ของเราได้ทันทีครับ ซึ่งด้วยความ formula เนาะมันจะสื่อถึงความรวดเร็วใช่ไหมสามารถอัญเชิญ synchro ได้แม้จะอยู่ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ตามครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อ Synchron นะครับสังเกตได้ว่า Synchron อยู่หลังชื่อมันคือ tuner ถ้า Synchron อยู่หน้าชื่อ นั่นหมายความว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่อาจจะเล่นกับเอฟเฟกของ Synchron อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะก็ไม่ใช่มอนสเตอร์ tuner ด้วยประการที่บอกไปเมื่อกี้ 2 ตัวนะครับถามจริงว่ามีใครรู้จัก 16 ตัวครบเท่าที่ผมเล่าให้ฟังไปเลยไหมนะครับท่านผู้ชมคนนั้นจะสุดยอดมากๆเลยเนาะหรือท่านผู้ชมรู้จักสักกี่ตัวในคลิปนี้นะครับมีวิธีการเล่นอะไรยังไงมี combo ตรงไหนอยากจะแนะนำเกี่ยวกับเจ้าพวกนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ส่วนต่อไปก็จะเป็น part ที่เป็นเลเวล3ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับมอนสเตอร์ที่ชื่อมีคำว่า Synchron อยู่นั่นเองเนาะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีคอมเมนต์อะไรสนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ